พระและชาวบ้านดอนบมเดือดร้อนหนักค่ะ หลังจากมีคนนำสุนัขมาปล่อยในวัดรวมกว่า 100 ตัว บางครั้งไล่กัดเด็กและชาวบ้านที่มาทำบุญค่ะ เจ้าอาวาสวัดท่าราชไชยศรีบ้านดอนบมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่น เปิดเผยว่าเมื่อปี 2548 นั้น มีคนนำสุนัขมาปล่อยจำนวนไม่มาก ทางวัดจึงรับเลี้ยงเอาไว้ เพื่อไว้เห่าเวลามีโจรเข้ามาขโมยของในวัด แต่พักหลังเริ่มมีคนนำสุนัขมาปล่อยข้างกำแพงวัดมากขึ้น บางคนก็นำใส่กระสอบมา 7-8 ตัว โดยทุกครั้งเณรไปพบก็ได้นำมาไว้ในวัดเพราะสงสาร จนกระทั่งปัจจุบันนี้ค่ะมีสุนัขที่อยู่ในวัดกว่า 100 ตัว เริ่มตั้งแต่อายุน้อยสุดคือ 4 เดือนไปจนถึงอายุ 10 ปี ซึ่งขณะนี้สร้างความเดือดร้อนเวลาญาติโยมเข้าไปทำบุญที่วัด สุนัขเหล่านี้บางตัวก็มีนิสัยดุร้ายไล่กัดผู้คนที่เข้ามาทำบุญ และเด็กที่เข้ามาวิ่งเล่นในวัดหลายครั้ง รวมถึงอุจจาระปัสสาวะไม่เป็นที่ด้วย และเนื่องจากสุนัขมีจำนวนมากทำให้ทางวัดไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึง ทั้งอาหารการกินและการนำไปฉีดวัคซีน ทางวัดก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากไม่มีงบประมาณเพียงพอ เจ้าอาวาสยังกล่าวอีกค่ะว่าทางผู้ใหญ่บ้านได้เข้าไปติดต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดูแลหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับว่าหน่วยงานใดที่จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้ มีการติดต่อไปทั้งทางเทศบาลตำบลเมืองเก่า ก็บอกให้ไปติดต่อที่สำนักงานปศุสัตว์ขอนแก่น จนถึงขณะนี้สุนัข 100 ตัวก็ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพระและชาวบ้านได้ค่ะ
ตัวเมียนี่ ถ้ามีคนมาขอนี่